สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ ศูนย์เจ็ด สามสิบสี่ นาทีนะครับ อ่ะ ออกกำลังกายทุกท่วงท่า ผมกำลังจะยกให้ดูนะครับ นี่คือถังข้าวสารนะครับ ครับ ข้าวสารข้าวเหนียวนะครับ น้ำหนักก็จะประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด กิโลนะครับ ก็เป็นท่าง่ายๆ เล่าสู่กันฟังแบบบ้านๆ ออกกำลังกายแบบบ้านๆ ด้วยตัวเราเอง มีอุปกรณ์ใดก็แล้วแต่ เราก็หยิบยกขึ้นมาออกกำลังกาย ออกกำลังกายทุกท่วงท่า ไม่ว่าจะเป็นท่วงท่าใดก็แล้วแต่ ล้วนต่อดีต่อสุขภาพ ล้วนแต่ดีต่อสุขภาพนะครับ ดีต่อสุขภาพทั้งนั้นขอให้เราขยันออกนะครับ ท่าของผมก็คือท่านี้ครับ ครับ ยกขึ้นยกลงแค่นี้ครับ นะครับ ประมาณสักยกละยี่สิบครั้ง หรือสามสิบครั้ง แล้วแต่เราทำได้ครับ ทำเท่าที่เราเหนื่อยครับ ต่อมานะครับ อุปกรณ์ที่สองก็คือขวดน้ำนี่ครับ ไม่ได้โฆษณาให้เขาขวดน้ำคริสตัลนี่ครับ นะครับ แค่นี้ครับ นะครับ ทำจนกว่าเราจะเหนื่อยนะครับ จนกว่าเราจะรู้สึกว่าเหนื่อยนะครับผม ก็ได้นะครับ หรือเราจะทำกำหนดเวลา ห้า นาที สิบ นาทีก็แล้วแต่เรานะครับ อย่างนี้นะครับ ก็บริหารข้อมือบริหาร แขนกล้ามเนื้อแขนเราให้มีความแข็งแรงนะครับ ออกกำลังกายทุกท่วงท่าล้วนแต่ดีก็อย่างที่บอกนะครับ ออกกำลังกายเสร็จปุ๊บวอร์มร่างกายเสร็จ ท่าสุดท้ายของผมก็คือเล่นลูกกลิ้งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนอยากได้ซิกแพคให้ได้เร็วๆ อยากได้กล้ามเนื้อให้ใหญ่โต ในส่วนตัวผมเนี่ยกล้ามเนื้อผมจะไม่ค่อยปึงปัง ความหมายก็คือกล้ามไม่ค่อยใหญ่ซิกแพคไม่ค่อยโตนะครับ ความหมายก็คือผมทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ เพราะว่าผมควบคุมอาหารร่วมด้วยนะครับ มีความดันสูงนะครับ น้ำตาลในเลือดนะครับ และก็มีโรคเกาต์โรคปวดข้อ ฉะนั้นแล้วปุ๊บอาหารที่เราทานเราต้องละอาหารที่แสลง แล้วผมทานอาหารไม่ครบห้าหมู่แน่นอนอยู่แล้วครับ ผมทานอาหารแค่หนักมื้อเช้า เบามื้อเที่ยง ละมื้อเย็นนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ และทานอาหารที่เอ่อมันๆก็ไม่ค่อยทานแน่นอนหมูเนื้อหมูเนี่ยแทบจะไม่ทานเลยก็ว่าได้ครับ เนื้อวัวก็แทบจะไม่ทาน ผมเน้นปลาผักไข่ผลไม้อะไรอย่างนี้นะครับ ปลาผักไข่ผลไม้นะครับ แต่ถ้าเกิดน้องๆท่านใดที่ทานอาหารครบห้าหมู่ ทานโปรตีนได้นะครับ ผมเชื่อเลยว่ากล้ามเนื้อของท่านจะมาเร็วนะครับ ขอให้ออกกำลังกายได้นะครับ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังครับ ในเรื่องราวส่วนตัวของผมครับ สวัสดีครับ ที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ